วัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับผมนะ อ่าวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ เป็นเจ้าบารากูล่าตัวนี้เลยนะครับนะพี่ชายส่งมาให้ set up เลยต้องขอบคุณแล้วก็ ที่สำคัญที่ไว้วางใจกับ JUMBOH GUITAR FIRE ด้วยนะครับ ท่านที่สั่งของมาแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เรากำลังจะส่งให้ท่านนะครับกำหนดการส่งของนะครับ เราจะส่งของกันหกโมงเย็นได้รับบิลใบเสร็จสามทุ่มชัดเจนนะครับ หลังจากสามทุ่มท่านทักมาได้เลยเรื่องบิลใบเสร็จนะครับ ร้านเรานี่ไม่เคยโกงใครอยู่แล้วเนาะเออนะครับถ้าโกงนี่ไม่มาถึงขนาดนี้แน่นอนนะครับมาให้ดูของนิดนึงเนาะ มีของจริงแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์นะไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะโอเคนะครับเคลียร์นะครับผมนะส่งหกโมงเย็นได้รับบิลใบเสร็จสามทุ่มอ่ะโอเคจัดไปนะทีนี้มารีวิวกันต่อนะครับกับตัวนี้นะครับมา set up เปลี่ยนเบอร์ลง volume ไปนะครับสองตัวเลยนะครับ ตัวนี้นี่เลยเห็นไหมครับอ่านะครับเนื่องจากมันหลุดออกมาแบบนี้นะครับอ่ะโอเคเปลี่ยนให้เรียบร้อยเซตอง set up innovation เรียบร้อยเลยนะครับ นะครับอ่ะแล้วก็ตั้งเสียงให้ฟังกัน นะครับตัวนี้นะครับเป็นปิกอัพนะ Wilkinson นะครับทั้งชุดเลยนะครับพี่ชายเขาไปโมมาเนาะ อ่ะแล้วก็ set up คอ innovation อย่างที่บอกสปงสปริงนะครับขายให้เรียบร้อยวงจงวงจรล้างทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงอ่าเสียง clean ไปแล้ว เสียงแตกๆกันบ้าง โอ้โห แจ๋วเลยนะครับอ่ะเสียงโซโล่ อ่าเสียงโซโล่ก็จะมี delay นะครับประมาณ นะครับคือเรียกว่า setup เนี่ยคือใช้งานได้ตั้งแต่ fret ที่หนึ่งยัน fret ที่ยี่สิบสองเลยนะครับอ่าแน่นอนครับใช้งานได้ทุก fret แน่นอนนะครับ เห็นไหมครับเรา set up นี่คือไม่ต้องห่วงก็มี amp มืออาชีพมีเอฟเฟกต์มืออาชีพอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะแน่นอนครับผมนะฮะ ใช้งานได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะเอาไปออกเวทีได้เลยนะครับนะเฟดเฟิร์ดนี่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับนะก็ ไม้เมยก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับไม่ได้ขายนะตัวนี้คือเขาส่งให้ set up นะครับใครที่อยากได้อ่า feeling แบบเล่นง่ายๆกีตาร์ราคาถูกแต่ว่า feeling แบบว่าโอ้โหเรียกได้ว่าหลักพันหลักหมื่นหลักแสนอะไรอย่างงี้ <laughs> นะครับก็ส่งมา set up ได้นะแต่จะพูดไฟนะก็เราก็รับ set up นะทั้งกีตาร์ทั้งเอฟเฟกต์เลยนะครับนะจัดให้แจ่มๆเลย โอ้ยนี่มันเสียงกีตาร์ราคาหลักพันนะบารากูด้าตัวนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวจะรีบส่งให้พี่ชายวันนี้เลยแล้วกันนะครับนะไม่ดีรอรอช้ายังไงนะครับนะเขาจะได้รับของได้เลยนะส่งมานะครับหนึ่งวันนะครับ set up หนึ่งวันแล้วก็ส่งกลับอีกหนึ่งวันตีซะประมาณ สามถึงสี่ วันนะในการอ่ารับของมา set up ประมาณนี้เนาะอ่าเราอยู่พิษณุโลกเนาะอ่าก็ ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับตัวนี้เพราะว่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่จะซื้อขายกีตาร์เอฟเฟกต์ นะครับกับ JUMBOH GUITAR FIRE เราก็มีของจริงมีของเพียบนี่นะให้ดูเลยนะครับขออนุญาตนี่เนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โหวางกันเกลื่อนกลาดวางกันไม่พอนะที่วาง turn กันอย่างนี้คือ มันวางไม่พอไม่รู้จะวางตรงไหนแล้วนะครับคือมันเต็มไปหมดแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ยังมีของเข้าใหม่พีเอ็มนี่ดูตรงนี้นะ โอ้โห ไม่รู้อะไรเป็นอะไรมันไม่ได้รกนะคือมันวางไม่พอนะครับนะทางด้านนู้นก็มีพวกเอฟเฟกต์ก้อนต่างๆนะมีกระเป๋ามี rack มีอะไรโอ้โหต้องวาง เกินเขาเรียกว่าเกินกองเกินกันไปข้างบนเลยนะครับอ่ะโอเคขายจริงส่งจริงกันเลยแล้วกันนะครับทุกครั้งที่ท่านสั่งของมาเราจะส่งของให้ท่านหกโมงเย็นได้รับบิลเสร็จสามทุ่มหลังจากสามทุ่มท่านทักมาได้เลยเรื่องบิลเสร็จโอเคนะครับอ่าเข้าใจตรงกันได้โอเคไปปั่นต่อ จัดไปครับ